ใครจะไปสนกันว่าบนดาวอังคารมีเสียงหรือเปล่า
ท่านครับ ถ้ามนุษย์อยากไปอยู่บนดาวอังคารในอนาคต เราก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นยังไงใช่ไหมครับ
หนุ่มนักบินนายเพิ่งจะขอทำภารกิจงบพันล้านเพื่อที่จะส่งเปียโนไปให้นายทำไมนายไม่ออกไปแล้วผิวป่าข้างนอกล่ะ
ท่านครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมทำตามท่านผมเกือบจะตายนะครับ
เฮ้ยเราส่งหุ่นยนต์ไปช่วยนายนะ
ท่าน คราวก่อนท่านเคยบอกอยู่นี่ว่าวิทยาศาสตร์นะมันจะต้องทดลองไม่ใช่แค่เรียนมา
เฮ้ย เขาอยากได้อะไรก็ให้ไป เฮ้ยการทดลองที่ราคาเท่ากับรายได้ฉันทั้งปีเพราะงั้นต้องบอกฉันด้วยว่าผลลัพธ์เป็นไง
เดี๋ยวท่านมีรายได้ปีละพันล้านเลยเหรอ
บลาบลาบลาเราเลิกพูดและทดลองกันดีกว่า
ก็ได้ ผมเริ่มแล้วนะ ฮะปรากฏว่าพอเป็นย่านเสียงสูงเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยฮะ คงจะเป็นเพราะชั้นบรรยากาศและอุณหภูมิที่เย็นละมั้ง ถ้างั้น Google ก็ถูก
เดี๋ยวแค่นี้เหรอ นายให้ฉันส่งเปียโนไปที่ดาวอังคารให้เพื่อที่จะอะฮะฮัลโหลพ่อหนุ่มนักบิน
โอ้นี่ที่รัก นี่ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรบอกใบ้คุณแต่ คุณยังไม่ลืมใช่ไหมว่าวันนี้ โอ้พระเจ้า น่ะ คุณไปเอา
และฉันคิดไว้แล้วมันคงจะนานนานนานก่อนวันนั้นที่ฉันจะได้เจอหวานใจคนอื่นไม่คิดว่าฉันเป็นคนยิ่งใหญ่ Oh no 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 ฉันคือ Rocket Man Rocket Man ผู้กำลังหมดเชื้อไฟตรงนี้ร่างพัง
สุขสันต์วันครบรอบที่รัก เอ่อฮิวสตันน้ำดื่มบนฐานทัพดาวอังคารใกล้จะหมดแล้วครับ
ว้ายแย่จังหนุ่มนักบินงบประมาณในปีนี้ของเราหมดแล้ว
ฮะได้ไง
โอ้ไม่รู้สินะหนุ่มนักบินอาจจะเป็นเพราะบางคนอยากได้เปียโนส่งตรงไปบนดาว
โอเคโอเคผมผิดเอง แต่ผมจะตายเอานะ
ไม่ใช่ว่ามีน้ำบนดาวอังคารที่นายกินได้เหรอ
ก็ใช่แต่มันแช่แข็งอยู่ใต้พื้นดินตรงที่ขั้วโลกแล้วเท่าที่รู้มันเค็มซะยิ่งกว่าน้ำทะเลบนโลกซะอีก
ก็แล้วยังไงทำเครื่องกรองอะไรสักอย่างสิฉันไม่รู้คราวหน้าใส่ใจเรื่องงบประมาณด้วยนะหนุ่มนักบิน
ไงที่รัก ฉันแค่อยากจะเช็คดูว่า
ไม่ใช่ตอนนี้ที่รัก ผมขอโทษ ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างภารกิจฟื้นคืนน้ำบนดาวอังคารเพื่อเอามาดื่ม
อะไรนะ มีน้ำบนดาวอังคารด้วยเหรอ อู้ขอฉันดูหน่อย เออที่รัก ไม่ควรมีอะไรบนโลกไปสัมผัสน้ำในอวกาศ เพราะมันจะทำให้ปนเปื้อน คุณกำลังจะแหกสนธิสัญญาอวกาศ คุณโดนฟ้องได้เลยนะ
เอ่อ
หาฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันผิดกฎหมายสาบานเลย <laughs> ใช่ฉันรู้อยู่แล้ว
ถ้าไม่ได้ปิดไมค์อยู่
โอ้
ลูกคิดถึงคุณมากรู้ไหม
โอ้จริงเหรอเขาได้พูดไหม
ก็ลูกเขาเล่นจรวดของเล่น เพราะงั้นเขาคงคิดถึงคุณมาก
ลูกก็ทำงั้นก่อนผมออกไปนะ
โอ้ แล้วชีวิตบนอวกาศเป็นยังไงบ้าง มันคงจะเยี่ยมมาก
มันเอ่อใช่ <laughs> ค่อนข้างค่อนข้างเจ๋งเลย
ไม่เอานะอย่าเก็บไว้คนเดียวเลย
โอเคเอ่อโอ้ผมออกกำลังอยู่ <laughs> หนักเลย
จริงเหรอ คุณอยากได้หุ่นแบบดเวนบอลจอห์นสันเหรอ
เออมันไม่ขนาดนั้นเออโอเคคือในสภาวะไร้น้ำหนักกล้ามเนื้อคนเราก็แบบเฮ้ยเราไม่มีไอ้ก้อนเนื้อนี่แล้วหดตัวดีกว่า
กล้ามเนื้อพูดได้ไงต่อ ดาวเคราะห์ <laughs>
<laughs> ใช่เออตลกดี <laughs> ที่ผมอยากจะบอกมันเหมือนบังคับให้เราต้องออกกำลังอยู่ตลอดเพราะไม่งั้นพอผมกลับบ้านผมคงจะเหมือนลูกบาสโดนเจาะลม
แล้วกระดูกคุณล่ะ
เหมือนกันถ้าเราไม่ออกกำลังในอวกาศเราจะเสียความหนาแน่นของกระดูกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือนเพราะงั้นใช่ผมอาจจะทำกระดูกตัวเองหักได้ตอนกลับไปที่บ้าน
ว้าว งั้นคุณต้องหมั่นดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะ เพราะ <laughs> นั่นแหละ
อ่าฮะที่รักคุณพูดแบบเดียวกับที่ผมคิดฮะฮิวสตันนี่ล้อกันเล่นเหรอ
<laughs>
ท่านเขารู้ว่าท่านฟังอยู่
โอ้อย่ามาไร้สาระนะฉันชื่อฮิวสตันซะที่ไหนแล้ว แกอาจจะคิดว่าได้ฟังเรื่องสยองขวัญมาเยอะ เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องนี้มันจะทำให้แกหนาวถึงแกนดาวเมื่อนานมาแล้วมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเราจะเรียกเขาว่าดาวอังคารานอังคาราน ดาวเคราะห์ดวงนี้เขาแค่โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างสบายใจกระทั่งวันหนึ่งมีบางอย่างแปลกๆเข้ามาในวงโคจรของเขาทีแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับมันเท่าไหร่ช่างน่าเศร้าแต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นไม่นานมันก็มาเยอะขึ้นอสุรกายเหล็กเข้ามาในชั้นบรรยากาศและไปหาจุดอ่อนของเขา เพื่อเตรียมการจู่โจมครั้งใหญ่ ทว่าดาวอังคารไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้กลายเป็นเป้าหมายต่อไป ของพวกชาวโลกหน้าเลือดปรสิตตัวเล็กหน้าขนลุกที่ข้ามไปดาวแล้วดาวเล่าสร้างเมืองใหญ่ทำอากาศเสียและขโมยทรัพยากรจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลย
โธ่ไม่เอาหน้าพวก เขาแค่สร้างฐานเล็กๆ แล้วก็เพิ่งจะออกไปด้วยนะ นายก็แค่ปั้นอุกกาบาตเป็นดาวฤกษ์เท่านั้นแหละ
ไม่รู้สิ แล้วถ้าพวกเขากลับมาล่ะ
ใช่ พวกนั้นก็กลับมาสร้างรากฐานแล้วก็ขุดแร่สัตว์ทรัพยากร
ชาวโลกของโลกเข้ามาในวงโคจรฉันแล้ว แบบเดียวกับที่ดาวอังคารานโดนเลย
เอาจริงดิดาวพุธ ถามจริง อังคารานเนี่ยนะ
โธ่ไม่เอาหน่าพวกชาวโลกก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นฉันอยู่กับพวกเขามาเป็นพันปีและใช่บางทีพวกเขาก็น่ารำคาญแต่อย่างน้อยพอมีพวกเขาก็ไม่น่าเบื่อนะและอีกอย่างพวกเขาส่งโดรนไปที่ดาวสูงไม่กี่สิบปีก่อนและยังไม่เห็นขึ้นไปเลยพวกเขาน่ะเปราะบางกว่าเราอยู่บนนั้นได้ไม่นานหรอกหรือบนตัวนาย
เออจริงด้วยอ้าวเฟี้ยวสบายใจเลยนะ
เออดีขึ้นเยอะเลยไม่มีชีวิตบนนี้ตลอดไปเฮ้ย เมื่อคืนไม่น่าชวนไอ้โลกมาเลย
เขามีปัญหาอะไร
พลูโตนายต้องไม่เชื่อแน่
พวกนายมาอยู่นี่ได้ไง
จู่ๆพวกชาวโลกเขาก็เปลี่ยนความหมายของคำว่าดาวเคราะห์ละขนาดมันไม่เกี่ยวอีกต่อไป สำหรับดาวเคราะห์
โอ้พวกนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยฉันกลับไปเป็นดาวเคราะห์แล้ว
ชัวร์ฉันกะแล้วว่าพวกนั้นคิดผิดนายคือดาวฤกษ์สำหรับฉัน
ดาวฤกษ์เหรอนายพูดถึงดาวเคราะห์หรือเปล่า
ฉันไม่คิด แบบ นั้น
ฉันควรจะโดนแบบนี้
ดีมากเราเบื่อเขาเต็มทนแล้ว
เรามีดาวฤกษ์ดวงใหม่แล้วตอนนี้
ดาวฤกษ์เหรอแต่แต่เมื่อกี้พวกนายบอกว่าดาวเคราะห์นี่
พลูโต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 
โธ่อย่าบอกนะว่านี่แค่ฝัน
เฮ้ยดูนี่ไอ้จืด ตอนนี้แกยังกับพลูโตไม่มีผิดเลย
โอ้โหอย่างโดน
ใช่
<laughs> นี่พลูโตชัดๆนะ
โอ้อย่าทำตัวพลูโตสิดาวพุธ
เฮ้ยพวกดาวเคราะห์ เฮ้ยฉันอยากมีเพื่อนสักคนจัง เออว่าไงเนปจูนนายหายไปไหนมาไม่มีใครได้คุยหรือว่าเจอนายเป็นปีเลย เอออะไร
<laughs> ไงนายมาได้ไงเนี่ย
เออฉันก็อยู่นี่ตลอดเวลาเลยนะ
ตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย
ก็ ระบบสุริยะไง
น่าสนใจน่าสนใจ แล้วนายเป็นใครเนี่ย
ฉันพลูโตเรารู้จักกันมาตั้ง สี่พัน กว่าล้านปีแล้วนะแต่เฮ้ยนายไหวไหมเนี่ย
โอ้ไม่รู้สิพอดีพื้นผิวฉันไม่ใช่ของแข็งด้วยซ้ำเพราะงั้นความจำฉันก็เลยเลอะเลือนบ้างนะ เฮ้ยอยากเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ
เดี๋ยวจริงดิ แต่ดาวเคราะห์ทุกดวงบูลลี่ฉันเพราะว่าฉันไม่ใช่ดาวเคราะห์
get แล้ว get แล้วนายอยากให้ฉันบูลลี่นายใช่ไหม
ฮะไม่ เป็นเพื่อนกันดีกว่าใช่
นั่นนั่นนั่นนะ
นายช่วยเลิกได้ไหม
ว้าว <laughs> นายมาจากไหนเนี่ย
ช่างมันเถอะฉันไปเล่นกับดาวเคราะห์แคระดีกว่า โอเค ฉันเจอเธอในแถบไคเปอร์ เธอก็ควรจะอยู่สักที่แถวนี้สิเฮ้ยหวังว่าเธอจะไม่เห็นฉัน
เฮ้ยเธอกลับมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแครอน
ฉันคิดถึงเธอมากเลยพลูโต เราเคยเต้นรำด้วยกันตลอดเวลาและเฝ้ามองกันทั้งกลางวันกลางคืนละ
เฮ้ยเราไม่ได้เต้นกันสักหน่อย เธอโคจรอยู่รอบตัวฉัน มันไม่เหมือนกันเลยสักนิด แล้วเราก็ไม่ได้เฝ้ามองกันด้วย เราแค่มี tidal lock
งั้นฉันเห็นด้วยที่จะไม่เห็นด้วย
เธอจะไม่เห็นด้วยกับวิทยาศาสตร์ไม่ได้
วิทยาศาสตร์ถอดเธอออกจากการเป็นดาวเคราะห์แล้วเธอจะเห็นด้วยเหรอ
แต่ เอ้ยเอาไปหนึ่งแต้มเลย
ที่ฉันจะสื่อคือดาวเคราะห์ดวงอื่นมีวงโคจรน่าเบื่อดาวเล็กโคจรรอบดาวใหญ่บลาบลาบลาแต่เราพวกเราโคจรรอบกันและกันพวกเราเหมือนดาวคู่กัน
ไม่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 พวกเราไม่ใช่ดาวคู่กันเธอเป็นดวงจันทร์ของฉันเพียงแต่ว่าเธอมมีขนาดใหญ่เพราะงั้นศูนย์กลางของเราถึงไม่ใช่กลางตัวฉันแต่กลับกันมมันขยับออกมา อะไร
เธอมันใจร้ายแถมเธอว่าฉันอ้วน
ฉฉันขอโทษที่จริงแล้วการบอกว่าขนาดใหญ่เป็นศัพท์ที่ไว้ใช้กับดาวเคราะห์นะ
งั้นฉันให้อภัยแล้วเราจะไปไหนกันดี
อารมณ์ค่อนข้างเหวี่ยงนะเนี่ย เออฉันกำลังตามหาดาวเคราะห์แคระอยู่เธอรู้ไหมตั้งแต่ฉันไม่ได้เป็นดาวเคราะห์มันเป็นไง
อ๋อพวกนั้นส่วนใหญ่กระจายตัวอยู่ในแถบไคเปอร์นี่แหละซึ่งใหญ่มากแต่เฮ้ยฉันช่วยได้นะ
เฮ้ย งั้นก็นำไปเลย
วิ
ไงยูเรนัสฉันกลับมาแล้ว
เนปจูนเหรอ โอ้ว้าวนายมาแล้ว ฉันนึกว่านายโคจรหลุดระบบสุริยะไปแล้ว
โอ้นายก็รู้มันเป็นไงคุณญาติ
ฮะ ฉันไม่รู้ว่า เดี๋ยว เมื่อกี้นายเรียกฉันว่าญาติเหรอ
ใช่เราเป็นญาติกันดาวน้ำแข็งยักษ์หนึ่งเดียวในระบบสุริยะ
แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราเป็นญาติกัน เราไม่เหมือนกันเลย
ไม่เอาน่าดูเราสิขนาดเราเกือบเท่ากันสสารตั้งต้นก็เหมือนกันแถมอุณหภูมิก็ใกล้กันด้วยนะ
แต่หน้าตาเราไม่เหมือนกัน ตัวนายมีสีน้ำเงิน แล้วฉันน้ำเงินสว่าง
นายไม่ได้สว่างกว่านายแค่สีซีดกว่าเพราะฉันไม่มีน้ำแข็งแล้วก็ของลอยได้มาเจือจางสีชั้นบรรยากาศฉันก็ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนความคิดฉันเปียบเลย
เออโอเค ที่นายพูดก็ถูก แต่ถ้างั้น แล้วทำไมนาย
แล้วทำไมฉัน
รู้ไหมลืมๆไปเถอะ เพราะงั้น ถ้ามีแค่เรานายเรียกฉันญาติได้ หรืออะไรก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม ดีใจที่นายกลับมานะเนปจูน โอ้
เฮ้ยยูเรนัส นายรู้ไหมว่าเนปจูนหายไปไหน
เอ่อทำไมล่ะ
ก็ตั้งแต่เขากลับมาสีน้ำเงินสวยสดขึ้นมากเลย ฉันก็เลยอยากรู้วิธีการดูแลชั้นบรรยากาศของเขา
ก็สมเหตุสมผลดี คือเมื่อกี้เนปจูนเขาก็อยู่นี่แหละ แต่จู่ๆเขาก็หายไปเฉยเลย แถมเขายังทำตัวแปลกๆด้วยรู้ไหม ฉันคิดว่าเขาเพี้ยนไปแล้ว
อืม นายพอจะรู้ไหมว่าเขาจะไปไหน
สักที่ระหว่างฉันกับพลูโตที่หายไปเหมือนกัน
อืม งั้นนายว่าเราออกไปหาพวกเขาด้วยกันดีไหมออกผจญภัยแค่นายกับฉัน
เออฉันใช้เวลาตั้งแปดสิบสี่ปีเพื่อโคจรรอบดวงอาทิตย์ฉันไปก็คงจะถ่วงนายเชิญนายเลยพวก
ฉันใช้เวลายี่สิบเก้าปีแต่ เราเป็นดาวมีชีวิตเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจก็แบบอย่างเช่นออกจากวงโคจร
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยพวกเดี๋ยวพี่ทิศก็ได้ยินนายหรอก
ฉันว่าต่อให้เขารู้แล้วเขาจะทำอะไรพวกเราได้ล่ะยิงเปลวสุริยะใส่เหรอ
นายก็รู้ว่าฉันคือยักษ์น้ำแข็งใช่ไหม
ไม่เอานะมันต้องสนุกแน่นอนฉันไม่เคยได้ใช้เวลาร่วมกันเลย
นายอยากใช้เวลากับฉัน
แน่นอน
โอ้ เอิมเออเจ๋งใช่เราไปประจญภัยกันฮะให้ไกลแล้วก็เที่ยว
อย่าออกจากวงโคจรเด็ดขาด
ฮะโอ้โอ้
โอเค วิ่ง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 
โอ้ไม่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 
ช้าลงหน่อย แป๊บหนึ่ง โอ้เราหนีดวงอาทิตย์พ้นแล้ว
ใช่พวก หนีมาที่น่ากลัวกว่าเดิมอีก
โอ้พระเจ้าฉันไม่อยากเจอคนที่ทำเลย
นายพูดถูกเห็นด้วยเลยเดี๋ยว นายได้ยินไหม
ไม่ว่านายเป็นใครถ้านายทำร้ายพวกเราพวกเราสวนกลับแน่
โอเคภาษาอะไรของนายเนี่ย
พวกดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์ดวงเล็กกว่า
เออ เขาเรียกดาวเคราะห์แคระ ฉันอีริสและอีกอย่างไม่ค่อยได้เจอดาวอย่างพวกนายเยอะนักในแถบไคเปอร์
โอ้ฉันไม่เคยเจอดาวเคราะห์แคระมาก่อนเลย
ก็พลูโตนั่นไง
โอ้ <laughs> จริงด้วย
ยังไงก็ตามเออเฮ้ยอีริสเธอเป็นคนที่ทำรูปน่ากลัวพวกนี้เหรอ
ไม่น่าจะเป็นฝีมือดาวเคราะห์แบบพวกนายดวงที่หน้าตาเหมือนนาย
เธอเจอเนปจูนเหรอรู้ไหมเขาไปไหน
ก็ตรงตามทางนี้ไปเพื่อนของนายอยู่ในขอบของแถบไคเปอร์ซึ่งนายคงจะหาเขาเจอได้ไม่ยาก
มันก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะ
เธอช่วยนำทางพวกเราไปหาเพื่อนได้ไหมเธอดูใจดีมากถึงแก่นดาวเลยนะแม่สาวดาวเคราะห์จิ๋วน่ารัก
อย่าทำตัวแปลกได้ไหม <laughs> แต่ใช่ เราต้องมีคนนำ ขอละนะ
อืม ไม่
ฉันชอบเธอนะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร